กราบสวัสดีนะครับนานาทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะคิดอยู่ที่ บางน้ำเปรี้ยว บางน้ำเปรี้ยวนะวันนี้ก็ มาตกตะกร้อเม็ดโฟมนะครับนะคิดตก ขอเดียวนี่นะวันนี้มาตกขอเดียวเนาะวันนี้ก็ส่งเหยื่อเรียบร้อยออกบ้านตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับวิ่งไล่ส่งเหยื่อสามสี่ล้านเนาะ ไปส่งที่น้ำแดง คลองด่านแล้วก็ไทยประกันนะครับวันนี้ก็ เช่นเคยนะครับมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้สักกี่หางนะเออวันนี้นะครับผมวันนี้นะคิดลงสี่คันครับค่าคันเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม ค่าคันไม่แพงนะครับเจ็ดสิบห้าบาทปลาออกได้หมดเลยนะครับบางน้ำเปรี้ยวสองร้อยไร่นะครับ วงอากาศเนาะฉะเชิงเทรานะครับเนี่ยฉะเชิงเทราเนาะ ก็ใครจะมาก็ได้นะครับนี่ก็ อากาศนะครับไม่ค่อยดีนะวันนี้ครับมีฝนมีฟ้ามีฝนแต่ยังไงเดี๋ยวรอติดตามผลงานของนาคิดนะครับ
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับดู หวานเจี๊ยบนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะคิดนะครับใช้ขอนะครับเบอร์เจ็ดนะครับผม เบอร์เจ็ดกามาคัตสึนะครับแล้วก็อ่าขอเดี่ยวนะครับมัดขอเดี่ยวนะ อ่าสายเมนนี่สิบห้าปอนด์นะครับผมสายเมนสิบห้าปอนด์ อ่าหวานนิดนึงนะครับลอกเบอร์สองพันนะครับผม อุปกรณ์ตกปลานิลของนักคิดนะเนี่ยเอามาตกเอามาตกยี่สกนะครับผม มันจะได้แบบได้รสชาตินะครับนะ <laughs> วันนี้ก็โอ้โหอากาศนะครับช่วงเช้าอ่ะเหมือนจะดีนะแต่พอ อ่า ไอ ไม่ใช่ว่าเช้าหรอกสายๆอ่ะมันจะดีแต่ว่าตอนตอนใน อันนี้เสร็จนี่โอ้โหทั้งฝนทั้งลม โอ้ นะครับอากาศ ถนนหนทางเละไปหมดเลยนะครับผมเปียเปียหมดเปียทั้งตัว <laughs> นะครับตัวนี้ก็ ปลาไซส์ไซส์สวยนะครับวันนี้เจอแต่ไซส์สวยๆเลยนะครับดูนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกของนักคิดนะครับ มาแล้วนะครับผมวันนี้นักคิดใช้เหยื่อหน้าดินนะครับผมหน้าดินสี่ถุงนะครับไฮเกตมิกหนึ่งถุงนะครับ ให้ผสมนะของนักคิดเป็นหัวนะให้ผสมนะครับขนมปังสองโลนะครับ อ่าโอเมก้าสอง สองถุงครับ แยมโลแยมโลไข่นะถ้าไม่มีแยมโลไข่ก็เป็นแยมโลธรรมดาก็ได้นะครับสองถุงนะครับแล้วก็เหมยเขียวสองถุงนะวันนี้นักคิดลองใส่เหมยเขียวนะครับมะขวิดหนึ่งถุงนะครับแค่นั้นแหละครับผมลำเราจะเพิ่มก็ได้ถ้าเพิ่มก็เพิ่มได้ถึงสองโลเลยนะครับผมลำอ่ะนะครับ ครับกินทุกปลานะครับผมตกปลานิลก็ใช้สูตรนี้แหละตกปลายี่สกก็ใช้สูตรนี้นะครับก็กินดีนะครับถ้าปลายี่สกแล้วก็ตกสูตรนี้แหละ ครับปุ้มปุ้ยก็สูตรนี้แหละครับ นะครับ ก็ ก็ไล่ตกดูทุกบ่อก็กินดีทุกบ่อนะนะคิดไปเมื่อวานนะคิดก็ใช้สูตรนี้นะครับเมื่อวานเนาะ ไปอ่างทองนะคิดก็ใช้สูตรนี้แหละครับตัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะบางทีก็ใส่ลุ่งมันไม่มีลุ่งเราก็ไม่ต้องใส่นะใส่เป็นโอเมก้าสองแทนเนาะแค่นั้นเองนะครับผม ก็ปั่นให้ละเอียดให้เข้ากันนะครับแล้วก็มาตกได้เลยนะครับเนาะ ชุดนี้ก็น่าจะเกือบเต็มถังอะนะครับเต็มถังอะก็สิบ กว่าโลนะครับ ถ้าเราผสมลำด้วยเนาะ ก็ตีไปเลยนะครับเบ็ดสี่คัน ยังเหลืออีกนะครับอาทิตย์อะ ครับ เราก็เผื่ออ่อยด้วยเผื่อเราโยนด้วยนะครับไปไปหมายแบบนี้ บ่อมันค่อนข้างกว้างเราต้อง ต้องตีบ่อยๆนะครับอ่อยบ่อยๆของนักคิดนี่กว่าจะเข้านะโอ้โห ใช้เวลาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไปตีก็กินเลยนะครับเพราะว่า ปลามันก็บ่อค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ ปลามันอ่า ระแวงเบ็ดแล้วเนี่ยก็คือเขาตกมานานแล้วนะครับเราไป นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว ตัวแรกแหกหมานนะครับเรียกว่าตัวแรกแหกหมานครับ
มาแล้ว โอ้โหงานเข้าครับฝนตก ต้องเอารถไปเก็บก่อนครับทิ้งเบ็ดไว้นี่ไม่รู้ปลากินหรือเปล่า โอ้ย ไหนเลย ไม่รู้ปลาแอบกินหรือเปล่าครับผม รีบเอารถออกนะฝนตกต้องรีบเอารถออกนะครับไม่ได้นะดูนี่ครับขนาดรองเท้าเดินไม่ได้เลยนะ
โอ้โหนะครับปลากระดิกนิดเดียวเองนะครับดึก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 เอ๊ะ คิดว่าปลาอะไรฮะ นะครับ ก็ดูมันเหมือนปลานิลเหมือนปลานิลกินนะครับกินแล้วโก่งนิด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 นะครับแบบ ไม่วิ่งนะฮะ ที่นักคิดไปถามในเฟซส่วนตัวว่าให้ทายปลาอะไรนะครับนี่แหละตัวนี้แหละครับผม ลุ้นนะครับเป็นปลาอะไรนะครับ น้ำหนักดูปลายคันนะครับผม คันนี่โกงเลยนะแบบโอ้โหหนักอะนะคิดรับรู้เลยว่าอุ้ย ตัวนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยมันเป็นปลาอะไรแค่นั้นแหละเนี่ยไม่รู้ไงทีแรกนะ โอ้โหคือมันหนักมากครับเพราะว่ามันตื้อตื้อตื้อแบบเอ๊ะเราก็ว่าปลาลักษณะตื้อๆอย่างนี้ก็ เอ๊ะเป็นปลาอะไรเดี๋ยวลุ้นนะครับเป็นปลาอะไร โอ้โห กินเบามากเลยทีแรกก็นึกคิดก็นึกว่าเป็นปลานิลนะเอ้า ไม่ใช่นะโอ้โหเดี๋ยวนะครับคิดไปตักแล้วนะเดี๋ยวดูนะปลาอะไรนะ ตักมาแล้วนะครับผม ฮึบเรียบร้อยนะครับ เข้าเข้าตะหวิงเต็มหวิงนะฮะเต็มหวิงนะฮะ ตัวนี้เต็มหวิงนะ อ่าตัวไอสายติดติดหญ้านะครับกำลังแกะ กำลังแกะอยู่ <laughs> โอ้โหคนเดียวนะครับลำบากมากเลยไปคนเดียวนะฮะปลากินทั้งเยอะทั้งเรียบร้อยครับเต็มหวิงครับดูครับโอ้โหไอ้ซ่องครับ
โอ้ มากเลย
ไอ้ซ่องใหญ่โอ้โห
โอ้ใหญ่ อ๋อ
ใหญ่มากเลยตัวนี้นะครับไข่เต็มท้องเลยนะ
ลอกไม่ออกเลย
ปลาซ่งครับปลาซ่งโอ้โห
โอ้ไอ้ส้มนะ
กินเบามากเลยนะคิดว่าเป็นปลาอะไรนะโอ้โหนะครับ
โอ้ ว้าว โอ้ ลอกไม่ออกเลยยิบเบาๆเลย ว้าว
ไปอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเสียงลอกนะครับตัวนี้ครับวิ่งปรี๊ดยาวๆเลยนะครับผม ชึกเข้าให้นะครับ ชึกเข้าให้ ปล่อยวิ่งยาวๆไปนะครับผม ดีนะครับตรงนี้นะนายคิดก็ เพิ่งเข้ามาตกโซนนี้นะตรงนี้เป็นเป็นด้านซ้ายนะครับผม ฝั่งด้านซ้ายบ่อนะครับเข้ามาคือจอดตรงทางรถอ่ะเขาจะตันตรงนั้นแหละเพราะว่าถ้าเข้าไปข้างในก็เข้าไม่ได้นะก็คือเราก็ตกตรงนั้นเลยนะครับผม ก็ ทีแรกเอารถมาจอดเลยนะสบายแล้วว่าเงี้ยที่ไหนได้ฝนตกต้องรีบเอาออกนะครับโห เละหมดเลยเปียยันไข่นะครับ ใช้สวยสวยทั้งนั้นเลยนะครับผมสามโลนะครับสามโลสามโลกว่านะครับ อ่าไปสกเนาะ แต่ปลาปลาส่งเมื่อกี้นี้น่าจะเจ็ดโลนี่น่าจะไม่อยู่นะฮะตัวใหญ่นะฮะไข่เต็มท้องเลยนะครับผม ปลาส่งนะครับ กลับมาเรื่อยๆนะครับของนักคิดนะครับแล้วถ่ายไม่ทันนี่นะที่หลุดๆที่ขาดขาดไปนะฮะมันเข้าตอนะด้านซ้ายมันมีตอแต่ด้านหน้าตรงไม่มีนะมันจะเป็นด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมีตออยู่นะมีตอแบบตอใหญ่เลยอ่ะเข้าปั๊บนี่คือ ขาดเลยนะคิดขาดไปหลายอันนะ เออมันคมด้วยไม่รู้เป็นอะไรเพราะแต่สายเราเล็กด้วยไงสายเราสิบห้าปอนด์เองเนาะ มาคนเดียวก็ลำบากนิดนึงนะครับในการตักปลานะเออ ก็คือ ตักเองเยอะเองนักเลงพออะไรที่เขาว่านะประมาณนั้นนะครับ ก็สนุกไปอย่างนะครับเนาะนักคิดเข้ามาก็ อ่าเดินเข้ามานะเอ้ยไม่ใช่เดินตอนมานะขี่รถเข้ามาเดี๋ยวดูสภาพตอนออกนะครับ ดูสภาพตอนออก <laughs> ไม่ใช่สายหามนะสายแบก <laughs> เรียบร้อยนะครับเสร็จอีกหนึ่งตัวนะครับสามโลอัพ แน่นอนนะครับผม ใส่เริ่มเทิมเลยนะครับ
เรียบร้อยนะครับผม
ปี๊ดไปอีกแล้วนะครับผม อ่า ครับน่าจะเป็นยี่สกนะครับยี่สกไซส์สวยๆนะครับผม นะคิดใช้คันของอ่าไอว่าอุลตร้าไลท์นะครับผมเก้าฟุตเนาะรอกเบอร์สองพันของ G-Max นะครับผมสาย เอ็น สิบห้า ขอ เบอร์เจ็ดนะครับผม ขอเดียวนะครับนะคิดตกขอเดียวเกี่ยวเม็ดโฟมเนาะ ครับ ก็ ก็มาเรื่อยๆนะครับผมขาดไปหลายตัว ถ่ายจะมาลงก็มันยาวไปนะครับตั้ง หลายนาทีเนาะ เพื่อ เอาแค่นี้ก่อนเอาประมาณสักสิบกว่านาทีก็พอนะครับเนาะ ครับ ตรงนี้หมายที่นะคิดอยู่นี่ดีอย่างนะครับไอ้ตอมันตรงหน้าตรงกลางมันไม่มีเนาะแถวหน้าอีกนะฮะ แต่ว่าด้านซ้ายด้านซ้ายนี่จะเป็นตอใหญ่เลยนะตรงนี้เพราะว่าข้างขวาก็เป็นตอนะครับเป็นป่านะ ครับก็ ด้านซ้ายบ่อนะคิดเข้าไปนะสุดสุดซอยเลยนะสุดสุดทางรถอ่ะ นะครับ ก็ตกตรงนั้นเลยนะ หมายนี้นะคิดยังไม่เคยเข้านะเข้าแต่ข้างในนะครับเนาะเดินเข้าไปนะไกล นี่ก็ตรงนี้ก็โอเคนะครับผมกินเรื่อยๆนะวันนี้สภาพอากาศไม่ดีนะ ก็บางคนก็ไม่ได้ไม่ได้ตัวเยอะนะครับแต่ว่าของเราก็กิน กินดีนะฮะหลุดไปหลายนะฮะกินเป็นสิบตัวนะ อืมเก็บแต้มได้ก็ ไม่เยอะมากแต่ว่าก็โอเคครับผมเพราะว่าค่าคันถูกๆเนาะปลาก็ ไซส์สวยนะครับคิดได้ไซส์สวยนั่นเลยครับปลาส้งก็น่าจะเจ็ดโลนะมั้งตัวเดียวอ่ะ ค่าคันสี่คันก็ สามร้อยเองนะครับผม ชิวๆนะครับผม ตกสนุกนะฮะตกยี่สกเนาะ ก็ใครอยากไปก็เตรียมตัวดีๆนะครับผม
นี่นะจ๊ะมาอีกแล้วนะครับ ตัวที่สี่
รอดูนะครับเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอีกนะอ่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คิดเอาปลาไปใส่กระชังนะเพื่อนมาเดี๋ยวจะตีเบ็ดต่อนะครับ จับเบ็ดปุ๊บมาว่าจะไปตีเบ็ดนะครับ ไปอีกแล้วนะครับผม นี่แน่ครับผม โอ้โหสองตัวซ้อนเลยครับสองตัวซ้อน โอ้โหครับลอก คำนับไปเลยนะครับนักคิดที่นักคิดตั้งตั้งคันสูงเพราะว่าอยากให้เราเห็นชัดๆนะ แต่ที่จริงเราไม่ต้องตั้งคันสูงอย่างนี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่า ตรงนี้มันไม่ค่อยมีตอเท่าไหร่ก็ไม่ต้องตั้งคันสูงมากตอนนี้คิดตั้งคันสูงเพื่อเพื่อจะได้เห็นชัดๆให้น้าเห็นชัดๆเนาะ ครับ นี่ในที่นักคิดเร่งอัดนี่เพราะว่ามันจะเข้าตอนะครับมันมีมันมีป่าอยู่นะครับขวามือเนาะไม่ไกลนะ ห่างจากนักคิดไปไหมห้าห้า ห้าเมตรเองมั้งครับนะตรงนั้นนะห้าเมตรไม่ถึงสิบเมตรอะตอเป็นเป็นเป็นป่าใหญ่เลยนะ เราต้องรีบอัดนะถ้ามันจะวิ่งไปเราต้อง รีบอัด ยี่สกนะครับผม เหยื่อก็ที่นักคิด แจ้งไว้นะครับผมเนาะก็ลองปั่นแล้วก็ลองไปตกดูนะครับได้ทุกบ่อเลยนะครับกินดีนะครับเทียนทะเลวานนักคิดก็ใช้ สูตรนี้แหละ วันนี้ก็ใช้สูตรนี้แหละครับกินกินดีครับกินทุกบ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปไหนอีกครับรอติดตามชมนะครับ ครับดูนะครับไซส์เบิ่มนะปลาอีสกไซส์สวยๆนั้นเลยนะครับ ปลาขึ้นขึ้นจะขึ้นไกลๆนะแต่ว่าเราตีไม่ ไม่ไกลนะอาชีพตีแค่สิบ สิบสองสิบสองเมตรเนี่ยเป็นสองเมตรนะครับเนาะนี่ครับ สามโลอัพนะครับ
โอ้โหสองตัวซ้อนนะครับ โอ้ โอ้โหมาแล้วครับผม ต้องกลับแล้วเนี่ยโอ้โหไม่เฮ้ยไปอีกแล้วโอ้ยปลากิน ปลากินปลากิน โอ้ตายตายตาย กลับแล้วเนี่ย สวิงมาคิดไหน วิ่งเริ่ม เข้ากลับบ้านแล้ว กลับแล้วสวิง วิ่งหาย โอ้ ตาย เหนื่อยแอแล่เลย โอ้ โอ้ดีแล้วที่มันขาดอะไม่ไหวแบกทั้งปลาแบกทั้งมังกรสองตัว โอ้ดีแล้วมันขาดไปอะหนักมากเลย
เหยื่อเจ้าคุณปู่ครับเหยื่อเจ้าคุณปู่นะคิดครับ
โอ้ จะเป็นลม โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้
ฝนก็มาปลาก็กินครับ
มีศพใหญ่ๆนั่นเลยอ่ะ ยอดครับ